สวัสดีครับสำหรับท่านผู้ชมช่องของ VUse นะครับ วันนี้ครับวันที่ผมก็ได้รับของมาสดๆร้อนๆนะครับ เป็นที่หลายคนก็พูดว่าเป็นลำโพงสำหรับคอมพิวเตอร์ที่ดีที่สุดในลำดับต้นๆ Bose Companion 50 ครับ ตัวนี้น่าจะเป็นลำโพงคอมพิวเตอร์ที่ออกมาใหม่นะครับของในตระกูลภายใต้แบรนด์ Bose นะครับตัวนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีคน พูดถึงเจ้า Companion 5 นะครับ หรือเจ้า Companion 20 นะครับแต่คราวนี้เนี่ยครับ Bose เขาเปิดตัวใหม่ก็คือ Companion 50 นะครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องพร้อมกันครับแล้วก็วันนี้เราจะมารีวิวเสียงครับว่าเสียงรีวิวเสียงเล่าอ้างที่เขาบอกว่ามันเป็นลำโพงคอมพิวเตอร์ที่ดีลำดับต้นๆจริงหรือเปล่าครับเดี๋ยวเราเริ่มแกะเลยครับ ถ้าดูจากในจอเนี่ยอาจจะ สีมันออกเงิน นะครับแต่จริงๆแล้วที่ผมดูแล้วมันอมทองนิดๆนะครับ เพิ่มความคลาสสิกหรือว่าหรูหราเข้าไปนะครับอันนี้เป็นตัวควบคุม เราได้ เจ้าลำโพงคู่หน้าละ เรียบร้อยครับอันนี้เป็นตัว ตู้ซับ ของ Bose นะครับ Companion 50 นะครับ ดูจากรูปครั้งแรกเนี่ยผมเห็นจากรูปนะครับ มันมาทรงนี้ นะครับมันมาทรงนี้ซึ่ง เราก็ดูว่าเหมือนมันน่าจะ ไม่ใหญ่จริงครับสำหรับตัวคู่ไอตัวลำโพงซ้ายขวานะครับแต่สำหรับซับเนี่ย ใช้ได้ครับ ก็ถามว่าใหญ่ไปไหมสำหรับ ลำโพงคอมพิวเตอร์ ถ้าเฉพาะตัวคู่หน้าเนี่ยผมว่าโอเคนะครับโดยดีไซน์ของ Bose เนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าดีไซน์เนี่ย สวยงามนะครับ แล้วใครที่คุ้นชินกับการ เขาเรียกอะไรใช้ลำโพง Bose ที่เป็นชุด home theater เราจะเห็นลักษณะ ตัวทรงของลำโพงในลักษณะแบบนี้นะครับที่เป็น2ตัว นะครับคราวนี้ทาง Bose ก็เอามาใช้ในส่วนของตัว ลำโพงคอมพิวเตอร์กันด้วยนะครับ คราวนี้ ดูด้านหน้าภาพรวมก่อน นะครับดูจากภาพรวมแล้ว ถ้าวางแบบนี้นะผมว่าก็สวยงาม นะครับดูหรูหรานะครับ ครั้งแรกที่ผมเปิดดูเมื่อกี้เนี่ยผมก็เอะใจเหมือนกัน นะครับ รู้สึกมัน แปลกๆนิดๆเอ๊ะเราโดนของปลอมหรือเปล่าก็ไม่ใช่นะครับก็คือเช็คมาแล้วตัวลำโพงนะครับซ้ายขวาจะทำด้วยตัวกรอบที่เป็นโลหะ นะครับแล้วก็เป็นสีเงินอมทองนิดๆแต่ที่ตัวซับนะครับ ตัวด้านนี้จะออกสีเงินนะครับจะดูเป็นสีเงินโดยที่ไม่มีสีทองผสมซึ่งต่างจากตัวซ้ายขวา นะครับคราวนี้เรามาดู ด้านหลังของตัวซับนะครับซับถือว่าเป็นตัวควบคุมหรือว่าเป็นตัวเชื่อม ตรงกลางของลำโพงแต่ละตัวแล้วก็ชุดควบคุมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันบ้างครับว่าด้านหลังมีอะไรบ้าง นะครับถ้าดูจากด้านหลังเนี่ยครับเราจะเห็นนะครับว่าด้านบนนะครับเป็นชุดปรับ เสียงเบสของตัวตู้ซับนั่นเอง นะครับแล้วก็ถัดไปนะครับก็จะเป็นตัวควบคุม ที่เราเรียกว่า pod นะครับสำหรับควบคุมการใช้งานเพิ่มลดเสียงหรือปิดเปิดนะครับแล้วก็อันนี้เป็นตัวเสียบลำโพงซ้ายขวาชุดปลั๊กไฟ นะครับด้านบนตัวนี้ที่ผมพูดข้ามไปตัวนี้เป็นชุดสำหรับ ต่อสายแจ็ค 3.5 นะครับ ก็นะครับดูจากตัวมันนะครับ ตัวมันมีลำโพงดอกด้านหน้าแล้วก็มีนี่ครับ ตัว เขาเรียกอะไรตัวระบายลมนะครับตัวขับลมของลำโพงที่เป็นตู้ซับนะครับ เอาละครับเรา เห็นหน้าตากันแล้ว นะครับเดี๋ยวผมลองติดตั้งให้ดูเลย เรามาฟัง feeling ของเสียงกันดีกว่าครับนะครับซึ่งในรีวิวนี้เนี่ยผมจะพยายามเน้นเรื่องของการใช้งานในฟังก์ชันหลักๆที่เราใช้กันในคอมพิวเตอร์นะครับ ก็คือเรื่องของการดูหนัง นะครับการ เล่นเกมนะครับแล้วก็การฟังเพลง
If I had to live my life without you near me, the days would all be empty.
สิ่งแรกที่เรารู้สึกได้เลยจากการเปิดเพลงอย่างเมื่อกี้เพลงตัวอย่างที่ผมเปิดขึ้นมานะครับ ผมรู้สึกว่าลำโพง Bose Companion 50 ตัวนี้เนี่ย โดยเสียงที่ให้นะครับ สัมผัสแรกก่อน เราจะได้เสียงมีความ เป็นเอกลักษณ์ของ Bose พอสมควรนะครับมีความ กังวาน เหมือนกับเวทีเสียงค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วก็อิ่ม นะครับค่อนข้างอิ่ม นะครับว่าเสียงออกมาแล้วฟังแล้วทุกคนรู้สึกได้ว่า เสียงออกมาอิ่มครับเคลียร์แล้วก็อิ่มมาก เป็นเขาเรียกอะไรลักษณะเด่นของ Bose เลย หลังจากไล่รับฟังกันแล้วนะครับเดี๋ยวผมกำลังจะสรุปให้แต่ละท่านฟังนะครับเล่าว่าเจ้าตัว Bose Companion 50 เนี่ย มัน เป็นยังไงบ้าง เพราะว่าบางทีเราฟังจากที่ผมอัดไปหรือว่าทำ YouTube ไปเนี่ยอาจจะฟังเสียงได้ไม่เคลียร์ ผมเลยสรุปตามแนวของผมเลยละกันนะครับ Bose Companion 50 ตัวนี้ นะครับ เสียงอิ่ม เสียงเต็มนะครับ ให้เวทีเสียง โอเคนะครับ กว้าง นะครับ กระหึ่ม เป็นรูปแบบของ Bose เลย คือคุณไปฟังลำโพง Bose ที่เป็น home theater ยังไง ตัวนี้ใกล้เคียง ต้องบอกว่าใกล้เคียง แต่มันด้วยความเป็นแค่ 2.1 นะครับ มันคงจะเหมือนกับ 5.1 มันไม่ได้ ใกล้เคียง ต้องบอกว่าใกล้เคียง ถ้าคุณชอบสไตล์เสียงแบบนั้น เรื่องของมัลติมีเดียดูหนัง อย่างเงี้ย เล่นเกมเนี่ยนะ ผมว่าโอเคเลย ผ่าน ตัวนี้ดีเลย ต้องบอกว่าดีเลยทีเดียว มาเรื่องของดูหนังบ้าง อย่างที่บอกครับ ตัวนี้ถ้าดูหนังเนี่ย มันมีความคล้ายหรือให้ feeling เหมือนกับเจ้าลำโพง home theater ของทาง Bose เองนะครับ ก็ มิติเสียงกว้างนะครับ เบสแน่น นะครับ กระชับ นะครับ เวลาเรา นั่งดูหนัง จากเจ้าตัวนี้ผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ ต้องบอกเลยว่าเสียงที่ได้มันไม่เหมือนลำโพงคอมพิวเตอร์ทั่วไป ตัวนี้เป็นเสียงของลำโพงที่ออกมาได้เหมือนกับ เกือบจะเป็น home theater ได้เลย นะครับ เกือบจะเป็น home theater ได้เลย ตัวนี้ เมื่อฟังเสียงของมันในหนึ่งฟังก์ชันมันก็คือเรื่องของ Virtual 5.1 ผมก็เอามาลองกับตัวหนังหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราทดสอบเนาะ เจ้าตัว Virtual 5.1 เนี่ยผม ในความรู้สึกผมนะครับ มันขับออกมายังไม่ชัด นะครับ มันยังไม่ได้เป็นความสามารถที่ชัดเจน เนื่องจากส่วนหนึ่งก็คือเจ้าตัว สรีระของมันด้วย ในทาง physical มันคือ 2.1 มันจะพยายามจำลองยังไงมา มัน คงสู้ตัวที่เป็นตัวลำโพงที่เป็น 5.1 แท้ๆไม่ได้ นะครับ แต่ถามว่าพอได้ไหมก็นิดนึงนะครับ โอเค แต่ถ้ามองในเรื่องของ 2.1 นะ กินขาด อันนี้โอเค ไม่มีข้อสงสัยครับ เสียงเคลียร์ เวทีเสียงดีนะครับ ย่านชัด นะครับกระหึ่ม ดูหนังเนี่ยสนุกเลยทีเดียว ยิ่งพวกหนังแอคชั่น หรือหนังที่ฟอร์มใหญ่ที่ให้ระบบเสียงที่ดีนะครับ อย่างที่บอกครับ ถ้ามันเป็นลำโพงคอมพิวเตอร์แล้วเราเอาไว้ใช้กับจอคอมพิวเตอร์แล้วเราเผื่อไว้ดูหนังได้ด้วย อันนี้โอเค นะครับสำหรับท่านไหนที่อยู่คอนโดมิเนียมแล้วใช้จอใหญ่ๆ อย่างพวกมี่ 34 แล้วใช้พวกนี้ประกบในการดูหนัง ผมว่าโอเคเลยครับ เหมาะเลย ต้องบอกว่าเหมาะ นะครับ มาเรื่องของย่านการฟังเพลงบ้าง นะครับ เรื่องของการฟังเพลง ถ้าเทียบแล้วตัวนี้เนี่ยเรื่องของการฟังเพลงเนี่ยผมรู้สึกว่า เสียงมันยังไม่ครบทุกย่านอย่างที่ผม เคยฟังมาพอดีผม มีเจ้าตัว Harman Kardon Soundstick นะครับ ที่เป็นเวอร์ชัน3 ซึ่งตัวนั้นเนี่ยผมต้องยอมรับอย่างว่าเสียงที่ออกมาเนี่ย ครบ มากกว่าตัวนี้ นะครับ ครบมากกว่าตัวนี้ คือมัน เสียงกลางมันมาเคลียร์ครบทุกย่านแต่ตัวนี้เนี่ยมันมีเสียงที่หายไป บางย่าน นะครับมันจะเทียบกับตัวนั้นแล้วตัวนี้เสียงย่านหายไป นะครับโดยเฉพาะเสียงกลาง นะครับตัวนั้นอาจจะหายตัวนี้อาจจะหายไปซึ่งตัวนั้นเนี่ย เสียงครบกว่านะครับนุ่มนวลนะครับ สรีระของมันก็อย่างที่เห็นนะครับถ้าใครเคยไปดูรีวิวพวก Sound Stick นะครับ ตัวมันจะเป็นแท่งใสๆนะครับลำโพงสีดอกแล้วก็มี sub ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าด้วยสรีระของตัวลำโพงนะครับ แล้วก็เสียงที่ทาง Harman Kardon ทำมาเนี่ยมันก็ให้ เสียงที่ครบ ค่อนข้างจะครบในทุก range ซึ่งต่างจากตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ย เสียงของเสียงกลางบางส่วนหายไปนะครับ บางส่วนหายไปแต่ถามว่าถึงขั้นเป็นประเด็นที่แบบไม่โอเคไหมไม่นะครับด้วยความที่ตัวมัน เวทีเสียงกว้างมันก็มีมาชดเชยบางส่วนได้แต่แค่ว่าถ้าเทียบกัน1 ต่อ 1นะครับถ้าเน้นฟังเพลงสบาย ตัวนี้อาจจะยังไม่ใช่ถ้าเทียบกับเจ้าตัว Harman Kardon Sound Stick ตัวนั้นให้เสียงที่อบอุ่นแล้วก็สบายฟังสบายกว่าแต่ถ้าตัวนี้ ฟังเพลงได้ครับ แต่เสียงจะ เน้นไปทางด้านดนตรีที่เป็นบลูพวกคนที่ฟังที่ชอบเบสชอบแน่น ชอบ กระหึ่มกระแทกหน่อยอันนี้โอเค ถ้าเทียบนะครับอันนี้อย่างที่บอกครับไม่มีใครผิดใครถูกแล้วแต่สไตล์เสียงที่คุณชอบคราวนี้มาดูด้านเกมบ้าง เจ้าลำโพงตัวนี้นะครับถ้าเทียบของด้านเกมเนี่ย ผมลองเล่นแล้วอย่างเกมยิงพวก คอลหรืออะไรก็แล้วแต่พวกนี้ครับต้องบอกว่า โอเคมีความกระหึ่ม กว้างของเสียงนะครับแน่น เพราะมันมีลักษณะเหมือนเรา feeling เดียวกับดูหนังครับ โอเคเลย เสียงโอเคเลยในเรื่องของการเล่นเกม ให้ความรู้สึกเหมือนเรา ดูหนัง ที่เป็นหนังแอคชั่น ครับเสียงยิงเสียงกระสุนเสียงขึ้นแม็กหรืออะไรก็แล้วแต่เสียงระเบิดแน่นเพราะฉะนั้นมาสรุปกันครับว่าตัวนี้เหมาะใครบ้างเหมาะกับ คนที่อยู่คอนโดหรือคนที่มีพื้นที่โต๊ะคอมพิวเตอร์ที่ไม่ใหญ่มาก นะครับ ตัวดีไซน์ของมันนะครับสวยงามเป็นลำโพงตัว satellite ที่ยื่นขึ้นมานะครับตั้งขึ้นมาแล้วก็ sub ช่วงต้นที่ผมเปิดบอกว่ามันอาจจะยาวไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับถ้าเราวางไว้ใต้โต๊ะ คอมพิวเตอร์ นะครับก็ ไม่ได้มีความเกะกะอะไรเพราะเราจะเห็นแค่2ตัวนี้นะครับแล้วผมชอบอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของเจ้าตัว pod ของตัวนี้มัน ที่ให้มานะครับก็ผู้ใช้ก็สามารถที่จะ ควบคุมเสียงจากตัวนี้ได้เลยนะครับปรับลดเสียงเพิ่มลดเสียงปิดนะครับรวมถึงมี ช่องของ Audio นะครับ in กับ out เข้ามาด้วย นะครับทำให้ เวลาคุณอยู่ที่โต๊ะเนี่ยหรือคุณต้องการจะเอาเสียงจากมือถือหรืออะไรก็แล้วแต่ เสียบเข้าออกลำโพงทำได้โดยตรงจากพอร์ตตัวนี้ นะครับหรือบางครั้ง ดึกๆนะครับแฟนจะนอนแล้วหรือไม่ต้องการให้รบกวนนะครับมันก็มีช่องที่เป็นตัวหูฟังนะครับสำหรับที่ให้เราต่อ นะครับใส่หูฟังแล้วก็แยก เสียงอิสระไปเลยนะครับสำหรับฟังจากหูฟังโดยตรงเท่านั้นซึ่งจะไม่รบกวนกับคนในห้องอันนี้ก็ถือว่าดีไซน์ออกมา Bose ทำการบ้านได้ดีนะครับ เรื่องของจุดเด่นไปแล้วคราวนี้เรื่องของจุดด้อยนะครับจุดด้อยที่ผม เจอกับเจ้า Bose ตัวนี้นะครับ เมื่อกี้เราพูดไปแล้วเรื่องของเสียงที่ถ้าเทียบสำหรับคนที่ชอบฟังเสียงสบายๆ นะครับอันนี้อาจจะไม่ได้เป็นตัวตอบโจทย์ขนาดนั้นเท่าไหร่อันนี้ฟังแล้ว สนุกมันจะเหนื่อยนิดนึงนะครับด้วยความที่มันสนุกมันแต่จุดหนึ่งที่ผม อยากได้เอาเป็นว่าที่ผมอยากได้แล้วกันก็คือเจ้าตัวนี้ครับตัว satellite ที่เขาออกแบบมานะครับ ถามว่าจุดไหนที่ผมอยากได้ครับผมอยากได้ตัวนี้ครับให้มัน สามารถที่จะตั้งองศาตรงนี้ได้ นะครับองศาตรงนี้ เพราะว่าจากที่ผมไปลองนะครับผมลองจากโต๊ะ คอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่ง ตัวผมเนี่ยเป็นคนตัว สูง 177 นะครับบางทีเรานั่งเก้าอี้เนี่ยบางครั้งโต๊ะเนี่ยถ้ามันเตี้ยไปหน่อยนึง นะครับโต๊ะมันเตี้ยไปนิดนึง ปรากฏว่าเมื่อเราตั้งมาแล้วนะครับเสียงที่ผมได้เนี่ย นะครับโปรเจกต์เสียงที่ผมได้รับเนี่ย มันอยู่บริเวณนี้ ผมรู้สึกมันต่ำ เวทีเสียงเนี่ย มันต่ำกว่าที่ผมได้ยินเป็นนิดนึงเพราะว่าเนี่ยครับตัวองศามันยิงมาด้านนี้ นะครับมันยิงมาด้านนี้ เพราะว่าอย่างที่ผมเห็นได้ชัดคือบางครั้งผม นั่งฟังแบบนี้นะครับ เสียงมัน รู้สึกเหมือนเวทีมันต่ำกว่าที่ผมนั่งแต่พอผมเอนตัวอย่างเงี้ยแล้วก็ฟัง นะครับระดับเสียงมันตรงหูเวทีเสียงโอเคเลยคราวนี้ชัดเคลียร์แล้วก็ เวทีอยู่ตรงกลางแล้วก็เลเวลอยู่ในระดับที่เราได้ยินนะครับ เพราะฉะนั้นมันเลยกลายเป็นว่าพอเจ้าตัวนี้เนี่ยมันปรับองศาตัวนี้ไม่ได้ นะครับพอมันปรับองศาตัวนี้ไม่ได้ทำให้เสียงที่ได้ บางครั้งคุณจะต้องมีการปรับเก้าอี้ให้ต่ำลงเพื่อให้มันได้ยิน ในระดับหูคุณนะครับ แต่อย่างที่บอกครับเก้าอี้คอมพิวเตอร์มันก็ต้องมานั่งปรับขึ้นปรับลงเวลาคุณฟังเสียงบางครั้งมันอาจจะไม่ได้อยู่ในสรีระหรือระดับความสูงที่คุณทำงานหรือฟังเพลงแบบสบายๆ หรือจะดูหนังให้มันสบายๆในระหว่างทำงานด้วยบางทีเลเวลมันไม่ได้ระดับมันไม่ได้ ก็เลยเป็นข้อตินิดนึงว่าถ้ามันปรับตัวนี้ได้นะครับ ปรับมุมเงยตัวนี้ได้ผมว่า โอเคเลย นะครับแทบจะจบเลยว่าโอเคมันสามารถ ใช้กับ การนั่งฟังในรูปแบบไหนก็ได้ ใครก็ได้ ความสูงไม่ซีเรียสละ แต่อย่างเงี้ยผมก็ต้องมานั่งเราแบบดูนิดนึงอ่ะเสียงมันโอเคไหมบางครั้งผมเอาอะไรมันหนุนด้วยซ้ำ นะครับ เพื่อให้มันเสียงเนี่ยตัวลำโพงมัน project เข้าที่ในระดับเดียวกับหูผมเท่านั้นเอง ตัดสินใจครับ เอามาเลย เพราะด้วยตัวรูปลักษณ์เองผมก็ชอบแล้วพอดีตอนนี้อยากหา ลำโพงคอมพิวเตอร์ทำงานอยู่ที่บ้านด้วยเหมือนกันนะครับ ช่วงนี้ work from home กันเยอะ ก็อยากได้ลำโพงดีๆมาสักตัวหนึ่ง ถือว่า Bose Companion 50 เป็นหนึ่งทางเลือกที่ดีสำหรับ ลำโพงคอมพิวเตอร์ คอเกม และดูหนังครับ สุดท้ายนะครับก่อนจากกันไปนะครับ ผมขอรบกวนให้ทุกคนนะครับ Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรานะครับ ที่จะนำสินค้ามารีวิวนะครับ หรือว่านำข้อมูลด้านเทคโนโลยี หรือการใช้งานใหม่ๆนะครับ มานำเสนอให้กับทุกท่านนะครับ ตามชื่อ channel แหละครับ VUse นะครับก็หมายถึงว่าเราใช้จะทำยังไงครับ ให้เรา ใช้ของได้คุ้มค่าที่สุดทำยังไงครับ ให้เราใช้ของที่มีอยู่ในมือที่เราซื้อมาแล้วให้ดีที่สุด หรือทำยังไงดีครับ ที่เราจะเลือกซื้อของอย่างไร ให้เหมาะกับตัวเรามากที่สุดครับ